สวัสดีครับ ช่องเสี่ยหนึ่งเด็กบ้านนอก วันนี้สิพาไปตอนกบบักฮุงปลูกครับ ไปเบิ่งในคลิปวิดีโอมา อุปกรณ์ก็มี ไม้ กรรไกรตัดกิ่งหรือมีดหยังก็ได้ครับว่าเขาไปตัดดอกมันออกนะเอาขอนขอนหน่อยๆเออขอนไม้หยังก็ได้ครับมาตามมา ปลูกไว้ ใหญ่ซ้ำแอวล่ะ มันออกดอกมาไปโกกฮุงปลูกว่าซั่นโอ้ย เขาสุดเหลือใจแท้พี่น้อง มันคือต้นมะละกอตัวผู้ อ่าตามมา ถ้าใครเอาผีนะจะเห็นครับ อืม เอาต้นต้นข้างในก่อนครับต้นใน ต้นนี้ มีบ่ครับใช่ป่ะครับ มีกกหูผู
อุ้ยมดกัด
กกหูผู
โอ้ย มดกัด มดแดงไฟ เด็ดดอกมาให้
โอ้ยสูมือไปเลยนะ
เด็ดดอกมาเพิ่นมาเบิ่งแหน่
อืม อืมสูมือเลย มือเขาถึงตัว
เด็ดดอกมาเบิ่งกันนะ
เขาจะเด็ดออกดอกมันออกให้หมดครับ นี่ แล้วก็ใช้ไม้แหลมที่เราเตรียมมาครับ ต่อกับโคตรมันเลย ต่อเป็นกากบาทเลยครับ ต่อทะลุไปเลย อืมทะลุแล้ว เนี่ยผมเขาตัดออก ก็สิเบิ่งว่าเจ้าสิเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวแม่คือเก่าบ่เป็นตัวผู้คือเก่าบ่ อืม ไม่สะใจ ซ้ำเข้าไปอีกจักหน่อยนึงครับ เพื่อกัน กันพลาดเอาอีกจักดอกก่อน อืม โอเคเรียบร้อย ส่วนต้นใหญ่ ต้นใหญ่มันเป็นบกฮุงผูมันบ่ครับนี่แบบนี้ลักษณะนี้ ผมกับสีเมียนคือกัน อ่ะ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
หมด
หมดบ่
อ๋อพี่เด็ดยอดเอาเพิ่นมากันนี่ต้นโพนี่เทิงๆ
เดี๋ยวค่อยเด็ดออกออกก่อน เออ ทุแล้วมา มาฝั่งนี้มา เออ เดี๋ยวผมสิ เอาอีกจัก วักหนึ่งก่อน เพื่อความแน่ใจ ตายแท้นะ อืมแต่ว่าออกหน่วยตายแท้ เออโอเคเรียบร้อย ว้าว มันเด็ดดอกคราวนี้
โซ่ในดอกนะ
นี่ครับ ต้องออกเป็นบักฮง แม่บาเนี่ยออกหน่วย ปลูกข้าวเปียกบักฮงแม่ไว้ปลูกฮงผู โอเคเรียบร้อยหมดหรือยัง หมดหรือยังดอกมัน นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ กดสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องเสี่ยหนึ่งเด็กบ้านนอก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ